สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้ากับสาวสาเด้อค่ะ นี่ค่ะ กระปูจีค่ะ แล้วก็ออลาบปูแล้วก็กระเจี๊ยบค่ะผัก มาค่ะ พี่น้องทั่วทุกมุมโลกมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวตอนเช้าๆกับสาวสาเด้อค่ะเด้อค่ะ ตอนเช้าตรู่เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ตื่นยามใดกินยามนั้นค่ะ ผักสดก็มีเด้อค่ะ เป็นผักซี่ผักหยังสาวสาเอามาใส่บ่เบิดค่ะ ให้เบิ่งบ่เบิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ <laughs> เอามาหลายปานใดก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ตักซดเอาค่ะ ลาบปู อืม แซ่บแฮง แซ่บ แล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง สาวสาจี จีในกระทะค่ะ มันมันค่ะปู จะเป็นเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ล้างมือแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเด็กหน่อยพอพาไปหน้าเนาะค่ะเนาะ มือก็สิกระแดกระแดจะว่าเป็นหยัง เขาตกพี่น้องขอโทษขอไป ลวงบับจิบกินปุ๊บเลย หอม หอมกระทะ กระทะแบบเอากระทะดาดเอา ผัก มาเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี วัตถุดิบหาเองค่ะ มัน ข้าวเหนียวจ้ำ ทำไปเล็กน้อย พอกี้ให้กิน อยู่กองไฟอยู่หน้าพี่น้อง มา เขาก็สาวสา มันมัน แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ปูจี้ ข้าวเหนียว จ้ำ ผักชีลาว แซ่บ อืม อยู่เหรอคะพี่น้อง กินบ่ปากบ่ติงยามเช้าๆจั่งซี้ อ๋อ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะแซ่บหลายลาบ แซ่บแห้งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามค่ะสาวสาขอลงจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้า